เย้
เย
สวัสดีครับ
้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ยินดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่คลิป special จริงๆของ Online Station นะฮะซึ่ง
อ่าครับ
ไม่เอาเอาจริงๆก็คืออย่างที่หลายคนทราบนะฮะว่าสัปดาห์สงกรานต์มันเป็นช่วงหยุดยาว
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้หนึ่งข้ออีกข้อหนึ่งก็คือมันจะเป็นช่วงที่ตอนนี้โควิดมันเพิ่งมาด้วย
ครับ
เออแล้วก็มันสถานการณ์ภายในองค์กรเราเองก็แบบต้องบอกว่าอาจจะมาทำงานที่ออฟฟิศไม่ได้มันเลยอาจจะมีบางช่วงอะไรที่มันยังว่างอยู่เราก็เลยใช้จังหวะเนี้ยมาทำเป็นคลิป Q and A ดีกว่า
อ
อ่
อื่
าคืออย่างนี้
า
ม
ปกติเราทำคลิป Q and A บ่อยแต่มักจะเป็นอ่าไลฟ์สดแต่
ครับ ครับ
ครับ
ใช่ใช่
ว่าวันนี้เราจะไปเอาคอมเมนต์ย้อนหลังหนึ่งเดือนเอา
อ่ะ
ครับ
ตรงๆนั่งกันอยู่สี่คนนี้ยังไม่รู้เลยว่าคำถามเป็นอะไรบ้าง
เออ
ไม่รู้เลย
อ่า
ก็จะมาตอบคำถามกันสดๆกันนะฮะเดี๋ยวไปกันยาวๆเลยเพราะว่า
ครับ
ได้
รายการที่เราหยุดไปในสัปดาห์นี้ก็จะมีอะไรบ้างนะรายการสดทั้งหมด
ถ้าเกิดเริ่มจากต้นสัปดาห์เลยคือวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับขออภัยด้วยนะครับก็จำเป็นจะต้องหยุดท้าไฝว้ก็คือลงคลิปนี้แทนและหลังจากนั้นฮะก็วันอังคารวันที่ สิบสาม นะครับกับวันที่ สิบสี่ซุยขิงไลฟ์เราก็คงต้องหยุดก่อน
ครับ
อืม
แล้วก็ตามด้วยหัดหันษาด้วยนะครับในวันที่ สิบห้า นะครับผมก็อาจจะต้องจำเป็นต้องพักก่อนนั่นเองครับ
ฮะโอเคไฟดงไฟเดย์
ยังมีเหมือน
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 เดิม
เดิม
เดิมแล้วก็ขยี้แซดก็มีเหมือนเดิม
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
Weekly Top ไฟว์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ
พวกพอดของพอดแคสต์มี
ครับ
มี
ครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ
มีเหมือนเดิมครับ
โอเคไปกันที่คำถามแรกเลยไหม
ได้เลยครับมา
ได้สตาร์ทเลยดีกว่า
อาจากคุณเอก แซด หนึ่ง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 
ครับ
อ่า
ดีเลยครับผมว่าเข้าท่าเลยสำหรับการเอาส่วนที่ขยายไปไว้ข้างหน้าก่อนโดยที่ไม่กระทบส่วนหลักของเนื้อหาสำคัญ
ครับ
ของงานปกติขอขอบคุณและชื่นชมทีมงานที่รับฟังความเห็นของพวกเราถ้ามีเวลาว่างหรือจะสามารถเข้าไปได้ก็จะแวะไปชมในส่วนใหม่ตอนสี่โมงครึ่งใน ทรู ไอ ดี อ๋ออันนี้พูดถึงไอ
อ๋อ
ไลฟ์สด
ครับ
ช่วงพิเศษของเรานั่นเองนะครับ
อืม
ครับ
ผมที่ก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่ามีช่วงหนึ่งที่เราทำแล้วเราเอาไปเป็นช่วงช่วง
อ่า อืม
เติมตอนท้าย
หลัง ตอน
ครับ
อ่ะเป็นช่วงที่สี่อะไรอย่างงี้
ท้าย เออแล้วก็มีกระแสทุกคนที่ติดเออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่นี้แจ้งก่อนว่าวันนั้นเนี่ยพวกเรามีความผิดนะครับเราเนี่ยเราเองกันเลยนะฮะก็คือเราดันจบไม่ตรงเวล
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเออเออ อ่า
มันมัน
า
ครับ
มันผิดที่แบบลืมตีคอมเมนต์ดีๆด้วย
ใช่
แล้วก็ไม่รู้ระบบ ทรู ไอ ดี เขาด้วย
เออ
เออ
เราพลาดเองที่วันนั้นเราเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วเราดันไม่พร้อมมากพออันนี้ก็ยอมรับความผิดของตัวเราเองนะฮะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็เราก็รับความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
อืม
ผมก็นำไปพูดคุยในทีมงานกันเองด้วยใน
อืม
อืม
อะไรต่างๆด้วยก็ปรับเปลี่ยนเนาะตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวก็เป็นช่วงต้นแทนอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับสี่โมงครึ่งจนถึงห้าโมงจะเป็นช่วงพิเศษสำหรับซุยขิงขิงเท่านั้นนะครับก็คือ
ใช่
อืม
อังคารกับพุธ
ครับ
วันพฤหัสหันษาจะไม่มี
อ่า
ยังไม่มี
ตอนตอนสี่โมงครึ่งนะฮะ
ครับ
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 ต้องบอกว่าอ่าเป็น Exclusive ใน ทรู ไอ ดี เท่านั้นก็อันนี้เผื่อใครยังไม่ทราบอีกก็คือไอ้ครึ่งชั่วโมงก่อนเข้าซุยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อเลยเพราะฉะนั้นก็วางใจได้เหมือนเดิมว่าสองชั่วโมงเต็มของคุณห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มกับซุยขิงยังเป็นคอนเทนต์เต็มๆอยู่แบบที่คุณเคยดูมาปกตินั่นแหละเออ
อ่า ครับ
ครับ
แต่แค่ตรงนี้มันเป็น special งอกขึ้นมาแค่นั้นเอง
ใช
อ่
อืม
อืม่
า
ไปข้อต่อไปฮะ
คำถามต่อไป
อ่า
อยากให้ข่าวประทัดโซเชียลมีย้อนหลังครับตื่นมาดูไม่ทัน
อ่ะของคุณสองคนเลย
มี มีมี
ตกลงยังไง
มีเฉพาะใน
ครับ
ทู ไอ ดี ใช่ไหม
ใช่แล้วครับผมมีย้อนหลังให้ดูเฉพาะใน ทรู ไอ ดี เพราะว่าข่าวประทัดโซเชียลนี่เป็น Exclusive ที่ Online Station เราไปทำให้ ทรู ไอ ดี นะครับเพราะฉะนั้นรายการย้อนหลังเองก็เช่นกันฮะแต่อาจจะรอสักพักหนึ่งเพราะว่าจะอัปเดตก็อาจจะประมาณสัก
อืม
สองหรือสามวัน
ไม
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างสุดเลย
อ่า ใช่ครับผม
ล่างสุดนะ มันจะมี shelf หนึ่งที่เขียนว่า e-sport and game อะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
กด see more
อืม
อ่า
แล้วมันจะมี shelf online station
ใช
มันจะอยู่ในนั้นเลย
่
ก็อาจจะต้องหาหากันนิดนึงเข้าใจแหละ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าแบบบางคนแบบไม่คุ้นกับตัวแอป
แล้วก็ต้องฝากด้วยเหมือนกันเพราะว่าอ่าอาทิตย์นี้ใครดูคลิปนี้นะฮะก็คือข่าวปะทะโซเชียลก็หยุดทางอาทิตย์เหมือน
หยุดทั้งวีค
อ่าก็ไปดูยันย้อนหลังให้ครบๆไล่ทันพอดี
กันครับ <laughs>
ถูกป่ะไล่ทันพอดี
โอ้
เฮ้ยแต่ข่าวเก่าๆมันฮาอยู่
โอเคครับ
อ่า
อ่า
เออ
ไอ้ไอ้วีคที่ผมไปออกแทนดนนั่นก็
ลองดู
แทนเซียนแทน
อ่า
เอาแทน
เซียน
อ่าอ่า
เซียนเหรอเออเออตอนนั้นก็ฮาอยู่
ฮะขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับอ่ะ
ครับ
มากครับ
ไปคำถามถัดไปฮะ
จากคุณรีมไฮ
อ่า
ชอบเนื้อหารายการนะครับติแค่อย่างเดียวคือจังหวะการยิงมุกตบมุกอะไรเนี่ยมันแปลก <laughs> อยากให้โฟกัสเกี่ยวกับหัวข้อของเกมมากกว่า
อันนี้คลิป
มานั่ง
อ่า
อะไรวะ
ยิงมุกตบมุกมากกว่าความคิดเห็นส่วนตัว
น่าจะเป็นไลฟ์สดสักอย่างหนึ่ง
คือ
กูเหรอ
เออไม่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 หรอกไม่หรอกไม่หรอกไม่เป็นไรครับ
น่าจะทุกคน น่าจะทุกคน
ครับ
แต่เอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้วครับจริงๆเราทีมงาน Online Station เรากำพืชเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือเป็นคนชอบยิงมุกแป๊ก
เอ๊ะมันยังไงวะ
เออคืองี้คืองี้
ครับ
มันยังไงวะ
คือนอกรายการพวกเราก็คุยกันอย่างนี้นะ
ครับ
คือ
เออ
ผม
ในรายการสดเนี่ยพวกเราแทบจะเหมือนนั่งแอลฟปกติเลยนะ
เออเออ
อ่าใช่
คือมันไม่ได้มีการเติมแต่งกันไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ใช
อ่าอ่าไม่
ฮะ ก็คือเป็น
่
ไม่ได้สร้าง character มาใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่มันเราเป็นกันอย่างนี้เลย ถามว่าจังหวะการยิงมุกต้องปรับปรุงไหมต้องก็ต้องยอมรับว่าเออมันก็ต้องมีบ้าง
พยายามแล้ว
<laughs> เออพยายามแล้ว
ไม่คือคืองี้ต้องบอกงี้มันเราไม่ใช่ตลกมืออาชีพแต่
ครับ
เออ
แต่บางทีเราก็แบบพยายามตลกอ่ะเพราะเพราะบางทีบางเนื้อหา
อ่า
หรืออย่างอะไร
ก็เครียดเกินไป
เอาเอา
อ่า
เออ
เป็นว่าพวกคุณจำไว้แล้วกันนะครับก็กฎของ โอ เอส คือสามนาทีนะครับผมมีสาระอยู่สามนาทีนอกนั้นที่เหลือก็นั่นแหละฮะ
ครับ ครับ แต่ว่าอย่างนี้คอมเมนต์ของคุณดีมไฮเนี่ยดีนะผมเห็นด้วยนะ
เอออ่า
เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผมเข้ามาด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าบางทีผมก็ออกทะเลบ้าง
ครับ อ่
อ่า
อะไรคนอื่นก็ออก
า
อ่า
ทะเลบ้าง
อ่า
ครับ
ตอนเวลาคนอื่นออกทะเลผมก็เลยผมก็พยายามดึงเข้า หรือว่าบางทีผมก็คนอื่นก็พยายามจะดึง
อ่าอ่าอ่าใช่
อ่า
เข้าให้
ครับ
โอเค
คือทุกคนอ่ะเข้าใจอยู่แหละว่าพยายามจะดึงเข้าโฟกัสหัวข้อ แต่ว่าหลังจากนี้จะพยายามแบบ stick on
หัวข้อมากกว่านี้อ่า
หัวข้อมากๆจะพยายามไม่ออกทะเลครับ
ครับ ขอบคุณมาก
ครับ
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 ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ถัดไปฮะ
สรุปอาจจะคุณคามไลกับบอม
อ่า
อ่า
สรุปชื่อเซียนที่ซื้อมาจริงๆใช่ไหมครับห้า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 
อันนี้น่าจะมาจากอ่าท้าไฟ
อ่า
ครับผมก
โอ้ยสองเทปติดอ่ะ
็ ไม่ว่ากัน
ครับ
ตอบเขาหน่อยครับตอบเขาหน่อยครับ
นะครับ ถ้าเอาจากจริงๆเลยก็ไม่ได้ซื้อมาเขาให้มาฟรีเขาให้มาฟรีนะครับผม
<laughs>
ไม่ภูมิใจเลย
ก็เลยไม่รู้จะบอกยังไงนะครับเขาให้มาฟรี
เขาให้มายังไงเขาให้มายังไง
ตกลงตอนนั้นเรามีความรู้อะไรคนอื่นเขาถึงเรียกว่าเซียน
ไม่มีอะไรเลยตอนนั้นนะคือผมอยู่ในยุคที่รายการทีวีพยายามจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาซึ่งตอนนั้นน่ะมันยากยิ่งกว่าอะไรก็คือการหาพิธีกรหรือหาคนจะมาออกหน้ากล้องแล้วตอนนั้นน่ะคือโปรดิวเซอร์บอกไม่ทันแล้วมันต้องถ่ายเทปแล้วเขาก็เลยบอกว่าเอาเอาโอ๊ตนี่แหละเสร็จแล้วอันนี้พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์พี่ยศเนี่ยก็คือเขาชอบเรียกโอตโตะเพราะว่าเขาเห็นว่าผมเป็นคนญี่ปุ่นเ
อืม อืม อืม
อ่า
ขาก็เลยเรียกโอตโตะแล้วก็เขาก็เรียกติดปาก
แต่แต่แต่คุณไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่น
ไม่ไม่ผมผมไม่ใช่เลยผมไม่ใช่เลยแต่เขาก็เรียกติดมาโอโตะโอโตะเสร็จแล้วอันนี้ตอนนั้นคำว่ากูรูกำลังฮิต
เออ อ่า
อ่
อืม
เอไอ
า
อ่ะใช้คนนั้นกูรูคนนี้กูรูกู
เออเออ
อ่า
รูกูรู
เออ
อ่า
พี่เขาไม่ชอบเขาอยากให้เปลี่ยนเป็นคำอื่นก็เลยเกิดมาเป็นเซียนขึ้นมาครับซึ่งตอนนั้นน่ะจะเป็นสองเซียนที่เกิดขึ้นมาในเวลาเดียวกันก็คือเซียนลาเวนคือพี่ต้น
อืม
อ่
อืม
แล้วก็เซียนโอโตะขึ้นมาในรายการที่ชื่อว่า
า
Critical Review
อ่
เออ
อ่าครับเพราะฉะนั้นเซียนไม่ได้ซื้อมานะครับได้มาฟรี
าครับ <laughs>
<laughs> กูเกลียดกูเกลียดจริงๆเออ
โอเคตอบจริงจังกว่าที่คิดนะ
ครับผมครับผมไม่ก็อยากให้ทุกคนรู้
คำถามต่อไป
ติดตามช่องนี้เพราะพูดคุยกันเกี่ยวกับหนัง อยากให้กลับมาคุยเกี่ยวกับหนังอีก
ก็มีมาเรื่อยๆนะล่าสุดก็มีเรื่องคองป่ะ
เออ คองก๊อตปะคองก็อดซิลล่าอ่า
ของก๊อตไปแต่ว่าอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามันมันน้อยลงเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่โดนโควิดมานี่คือเราก็ทำตรงนี้น้อยลงเพราะว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปชมหนังในโรงภาพยนตร์ด้วย
ภาพยนตร์อ่า
คือคืออย่างนี้ต้องแชร์กันตรงๆว่าตอนแรกเราเคยมีรายการหนึ่งเนาะชื่อรายการว่า
ครับ
สปอย
สปอย
ส
เหรอ
เลอร์
ปายหรอเป็นรายการที่ทำเกี่ยวกับภาพยนตร์เลยทีนี้
อืม
อืม
ทำไปทำมามันประสบปัญหาฮะทุกคนมันจะมีช่วงที่ไม่มีหนังอะไรน่าสนใจเลยอ่ะ
เข้ามา
อืม
มันทำให้พวกเราก็ติดสตันเหมือนกันเพราะว่า
อืม
อ่า
พอหนังไม่น่าสนใจขึ้นมาเนี่ยยอดวิวก็
แล้วทุกอย่างมันต้องเป็นรูทีน
ใช่เราต้องทำเป็นประจำด้วยทุกสัปดาห์นะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ฮะเอาตรงๆพวกเราก็เสพหนังกันแบบหนัง mass อะเอาแค่กันตรงๆ
ครับ
เออ
นะ
ไม่ว่างดูทุกเรื่อง
ใช่ไม่ว่างดูทุกเรื่องจริงๆหนังไม่ mass ก็ไม่ได้ดู
ผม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 ต้องบอกก่อนว่าเกือบทุกรายการอะที่มันดูแล้วเหมือนกับมันเป็น routine แล้วมันเหมือนล็อกในรูปแบบของ channel อะแต่ในความเป็นจริงแล้วทุกรายการเนี่ยเกิดจากความตั้งใจของพวกเรา
อืม
จริงๆ รายการ spoil เหรอมันแอบติดเราอยู่นิดนึงตรงที่ว่าพวกเราเป็นคนไม่ชอบ spoil
ครับ
เออ
แต่ว่าช่วยความที่ไม่ได้จริงๆ เราก็เลยทำรายการนี้ออกมาแต่เราก็จะพยายามเตือนทุกคนว่าเรา
อืม
spoil นะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดใครอยากดูหรือใครชอบ
อืม
spoil ก็มาดูด้วยกันครับ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่โมบอกด้วยสถานการณ์โควิดหรือหนังเองอ่ะมันก็จะ drop ตัวลงเลยทำให้สุดท้ายโดนยุบรายการไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นรายการอื่นๆ ที่พวกเราอันนี้มากกว่าแต่ก็ยังไม่ทิ้งนะครับครับ
เอาจริงๆคนคนที่เป็นสายหนังจ๋าเลยก็คือไมค์เขาจะได้ไปดูรอบสื่อเยอะเลยแหละถ้าพยายามคัดอันที่มันน่าสนใจจริงๆแล้วก็เหมาะกับ
นะครับ
nature พวกเราหรือว่าคนดูจริงๆละกันอาจจะไม่ใช่เป็นช่องที่หนังจ๋าขนาดนั้นละกัน
ทุกคน สุดท้ายช่องเราจะเน้นเกมครับทุกคนเกมกับการ์ตูนเนี่ยจะมาเป็นแบบว่าประมาณหนึ่งครับ
เกม อืม
ครับ
ครับ
ต่อไปฮะ
ถึงเซียนกับพี่อาร์ตและพี่ไมค์
อ่าถึงเซียนกับพี่อาร์ต
อ่ะไม่เกี่ยวแล้วกูไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงเซียนกับพี่อาร์ตพี่ไมค์ตอนนี้พี่ไมค์ไม่อยู่เดี๋ยวเอาไว้พี่ไมค์ค่อยไปเบนซ์แล้วกัน
ครับ
จาก
ครับ
แต่ถึง
คุณเวอร์มิซาพามา
เวอร์มิซ่าพาลมา
หลังๆมาเกม fighting ในมือถือก็น่าสนใจนะครับ น่าจะออกเอามาเล่นออกรายการบ้าง เช่น Street Fighter สี่
อ่า
Champion Edition หรือ King of สิบสอง
ครับ
หรือถ้าจะเอาแบบฉีกไปเลยก็
สเกลเกิล
Skullgirls อ่ะคิดว่าคนน่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าด้วยครับปลอเมื่อ
ครับ
อืม
น่าจะ
เคยเล่นตู้กับคอนโซลมาเยอะพอควรเข้าใจว่ามันต่างกันมากกับมือถือ แต่เป็นมือถือนี่ก็ตอบโจทย์อยู่ได้มากเหมือนกัน
อืม
โอ้
ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าเอาจริงๆ
ครับ
อย่างผมกับเซียนก็จะเป็นคนที่เล่นเกม fighting เยอะมาก แต่ว่าอย่างผมมันจะไม่แน่ใจว่า nature ช่องเราอ่ะคนเล่น fighting เยอะไหม แล้วก็
อ่า
เขาจะสนใจเหมือนเราไหมอะไรอย่างนี้ผมก็เลยไม่กล้า
ใช่ครับ
pick up เกม fighting ที่แบบอยู่ในมือถืออะไรเงี้ยมานำเสนอสักเท่าไหร่ด้วยประมาณนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะต้องแยกนิดนึงนะครับว่าเกม fighting แบบ full เลยกับเกม fighting ของมือถืออ่ะมันมีอีกด้วยนะฮะเกม
อืม
fighting แบบ full เลยและเอามาลงในมือถืออ่ะบอกตรงๆว่าเล่นยากมาก สุดท้ายมันไม่ได้ดีเท่ากับต้นฉบับ เราไปเล่นคอนโซลหรือไปเล่นนั้นดีกว่านะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวที่เป็นแบบทำมาเพื่อเล่นบนมือถือ
อืม อืม
ไม่ต้องควงท่าเยอะเป็น skill ชิงจังหวะเอา
อืม
นั่นแหละผมถึงได้บอกไงบอกว่ามันมีเรื่องตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งตามที่พี่อาร์ตบอกมันอยู่ที่ตลาดด้วยจะเอางี้ละกันถ้ามีโอกาสจะพยายามเอามาแล้วกันนะครับอืม
ครับขอบคุณมากครับที่ที่นำเสนอมาเพราะว่าเผื่อเป็นตัวเลือกไว้ครับครับ
อ่านะฮะ
ครับผม
ไปฮะถัดไปฮะ
จาก Family Channel
ครับ
เมื่อไหร่จะเปิดสมัครสมาชิก
เมื่อไหร่จะเปิดรับ
อันนี้น่าจะหมายถึงฝั่ง YouTube
จริงๆเราคุยกันมาเป็นปีแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันมีหลายปัจจัยที่เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรมันเป็นเรื่องขององค์กรด้วย
ครับ อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ใช่ช่อง channel YouTube ที่เป็นบุคคลนะเออ
Alone อะไรงี้เออ
อืม
นะครับ ก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงครับในการที่จะเปิดเป็นสมาชิกนะครับ หรือว่าเป็นแบบว่าอ่า
ใช่
Subscribe นั่นเองนะฮะ
ถ้าเอากันแบบตรงๆพูดงี้แล้วกันทุกวันนี้คอนเทนต์ที่เราไม่ได้ Exclusive อะไรนะ
ครับ
ยังทำกันไม่ไหวแล้วเลย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าขออภัยในความไม่สะดวก แต่ว่าถ้ามีโอกาสจะลองดูนะครับ อยากทำให้มันดูดีและคุ้มค่าสำหรับทุกคนนะครับ
อืม
ใช่
ครับ
อ่า
รอหน่อยครับถ้ามาเมื่อไหร่คุ้มแน่
อ่า
เอ้
ได้ครับ เอ้ย
ยไปฮะ คำถามต่อไป
ฟูจิโอดะอยากให้ทำรายการเกี่ยวกับของเล่นบ้างครับคำศัพท์ในวงการชนิดอะไรประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ทำไปแล้ว
เฮ้ยผมผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่าสุดรายการอะไรนะ
เออเออให้ให้ให้เขาตอบให้เขาตอบให้เขาตอบ
ทำไปแล้ว
อะไร
รีวิวเหยียบร้านฮะรีวิวเหยียบร้านเนี่ยแชร์ก่อนนะพูดตรงๆเลยนะมันเกิดมาจากว่าเราอยากจะทำรายการที่
ครับ
support งานขายบางอย่าง
อ่า
อ่า
ให้แบบมีรายได้เข้ามาจุนเจือช่องให้ได้บ้างนะ
อ่าที่อาจจะแบบไม่ใช่เกมแล้ว
<coughs>
อ่าเกมด้วยเกมด้วย
อ
อ่า มีเกม
เราอยาก
า
ด้วย
จะรีวิวทุกอย่างตอนนั้นโจทย์ก็คืออยากให้ทำรายการรีวิวทุกอย่างบนโลกใบนี้
ครับ
อ่า จะได้ขายได้เลย
อา
อ่ะเราให้คะแนนด้วยต้องให้
อะไรก็ได้เออ
อา
คะแนนด้วยนะถ้าสังเกตรายการรีวิวเหยียบร้านเราช่วงต้นๆเนี่ย
อา
เราอิเละเขะขามากเลย
โอ
<laughs> อะไรก็ไม่รู้
๊ยเต็มไปหมด
จนสุดท้ายเนี่ยมันมาประจวบกับของเล่นเว้ย
อืม
เออ
มันมีตัวหนึ่งของเล่นตัวหนึ่งที่ตอนนั้นเราคิดกันแบบไม่คิดอะไรเลยอะ
อ่า
เออ
ก็คือซอยครับผมรีวิวหุ่นซอยหุ่นรบไดโนเสาร์นี่แหละ
ใช่ครับ ภาคใหม่ที่มาลงแล้วมันเงียบไปหน่อยก็คือซอยวาย
อ่า
คือ
เออ
ครับ
หลายคนน่ะไม่รู้ว่าซอยวายมาแล้ว แล้วก็จริงๆซอยวายเนี่ยมีคนเอาลิขสิทธิ์มาแปลไทย แล้วก็มีซับไทยด้วยนะ
ครับ อืม
อืม
แต่คนไม่ได้ให้ความสนใจเลย ผมก็เลยปรึกษากับพี่ดนว่า เฮ้ยลองไหมเอาซอยมาประกอบเล่นกัน
ครับ
เราก็เลยเอาซอยวายซื้อมาตัวหนึ่งฮะ แล้วลองประกอบดู ปรากฏว่า อุ้ย mechanic มันทำให้เราคิดถึงตอนเด็กเว้ย
คลิปนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ารายการรีวิวเหยียบร้านทำให้คนรู้จักเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมากเลย
ใช
อืม
นะค่รับ
ครับผมจริงฮะ
ตอนนั้นเราก็เลยไปคุยกับพี่ขิมเนาะว่าพี่ขิมหลังจากวันนี้ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีลูกค้าอะไรเข้าขอทำเป็นเกมสลับกับของเล่นนะพี่
เออ อา อ
อืม
เออแต่ว่าขอบคุณนะสำหรับบอกว่าอยากให้ทำศัพท์ในวงการแต่จริงๆพวกเราก็ไม่ค่อยรู้ศัพท์ในวงการของเล่นเท่าไหร่หรอก
า ครับ ใช่
อืม
เออนี่มากกว่า
ครับครับ
อ่า
เนาะ
ผมก็เอาเป็น
อ่าอ่า
ตอน
ว่าขอบคุณมากนะ
หล่น
อันนั้นไม่ใช่ของเล่น
อ๋อเหรอ
<laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสจะพยายามทำขึ้นมาแล้วกันนะครับ
อ่าของเล่นจะอาจจะกลับมาเป็นแบบ
ครับ
ครับ
ปลาย
อ่าครับ
ครับผม
ๆอันต่อไปฮะ
โอเคคำถามต่อไปจากสกายเพลกอยากให้ยูกิมาไลฟ์บ่อยๆอ่า
ครับ
อ่ารู้นะรู้น
ตอนนั้นมาไลฟ์ครั้งหนึ่ง
โดนตกแหละ
ะ
shrimp shrimp
อ
อะไรนะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
า อ
อ๋อ
กุ้ง
า
ตัวงอก็เดี๋ยวชวนมาบ่อยๆแล้วกัน
มันกุ้ง
มีโอกาสก็จะให้
มีใช่
นางเข้ามาไลฟ์
เอาเอาจริงนางนางอยากอยู่บ่อยๆนะแต่ว่าบางบางทีเหมือนแบบแม่มารับ
เออ
อา
อ่า
เออ
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก็เอาพยายามเข้ามาบ่อยแหละครับผม
ครับ
ต่อไปฮะ
King Wow
ขอเสนอหน่อยนะครับ อยากได้รายการคล้ายๆ Playcast อะครับ แบบพิธีกรเล่นเกมแข่งแพ้โดนทำโทษ คิดถึงรายการนี้มากเลยครับ ขายวิญญาณอีกแล้วนะฮะ
รายการขายวิญญาณว่ะ
รายการเปลืองตัว
ขายวิญญาณ
เออมันเปลืองตัวมากเลย
เอ่ออย่างแรกก่อนเลยก็คือมันค่อนข้างยากนะครับว่าจะทำแบบ Playcast ได้จริงๆอ่าขออนุญาตเล่าก่อนก็คือรายการ Playcast เนี่ยจริงๆมันทำมาหลาย episode นะครับแล้วก็โปรดิวเซอร์ก็พยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการจนกระทั่งประมาณปลายของ episode ที่สองมันเริ่มลงล็อกแล้วก็คือจะมีพิธีกรหลักหนึ่งคนนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นน้องแก่งนะฮะแล้วก็แน่นอนครับจะมีพี่ภาคกุ้งแล้วก็พี่สองแล้วก็มีตัวให้ข้อมูลคือผมซึ่งตอนนั้นอ่ะออกมาค่อนข้าง peak ทีเดียวใน episode สองนะครับเสร็จแล้วอันนี้ที่มา peak อีกทีนึงเลยหนักๆเลยก็คือเกิดจากการรับเชิญก็คือทางโปรดิวเซอร์เนี่ยเอาพี่โจ เอ เอฟ แล้วก็นั่นแหละฮะมาก็เลยเป็นการลงตัวของ episode สามนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกจริงๆอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากความที่แบบว่าทุกคนเนี่ยจะต้องยอมรับกับบทลงโทษจริงๆเพราะบทลงโทษมันหายขึ้นเรื่อยๆแต่ผมต้องบอกก่อนว่าไอแนวความคิดของการทำโทษเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ผมกับโปรดิวเซอร์คุยกันแล้วบอกว่าเอ้ยถ้าเล่นเกมเฉยๆรีวิวเฉยๆคงไม่สนุกเนาะก็เลยเริ่มจากบททำโทษง่ายๆคือการดีดมะกอกเท่านั้นเอง
อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นมันก็ลามปามไปจนถึงถึงขั้นใช้กาวดักหนูอ่ะแล้วแปะอ่ะ
มันลามปามไปไกลมากนะ
อู้แล้วเวลาล้างออกคือแบบโหดมากกินซูชิบนตัวอย่างเงี้ย
โหดโหดร้ายสุด
โอ้โหแบบมันต้องแบบ
กูไม่รู้จะสงสารใครดีระหว่างคนโดน
เออมันต้องสงสาร
เออ
ทำโทษกับคนแดก
ใครวะ
ใช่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 
มันต้องสงสารใครวะ
อะไรอย่างนั้นอะอะไรอย่างนั้นเออ
กูสงสารคนกินดีกว่า
เออมันก็เลยยากในการที่จะมาทำนะตอนนี้นะครับมีหลายคนถามผมเหมือนกันว่าถึงขั้นว่าให้ผมยก
ครับ
Playcast เนี่ยมาเลยแต่ตอนนี้ทั้งสามท่านเนี่ยค่อนข้างจะงานงานแน่นทั้งทั้งสามท่านนะครับก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราจะทำกันเองเนี่ยผมกลัวว่าจะหาความพอดีแบบ
งานเยอะ
Playcast อาจจะยากหน่อยแล้วมันเป็นปรากฏการณ์อันนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่า Playcast ทำให้เกิดปรากฏการณ์รายการทำโทษขึ้นมาซึ่งตอนนี้กระแสมันหายไปแล้ว
งั้นเรากลับมาทำไหมกูยอมให้ทุกคนเอาซูชิมาวางบนตัวแล้วก็กิน
นั่นไงนั่นไง
โหแม่งยากแม่ง
ไอ้ยี
เออจริง กูสงสารคนกินละกูสงสารคนกินละ
ยี เออ โอเคไปพอแล้วโยอยู่เรารีบไปจากข้อนี้ข้อนี้นานนะ
กูสงสารคนกินละ
โอเคไปอันถัดไปฮะ
เออ
อยากให้ทัวร์โต๊ะทำงานอีกจังเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเขาโอ้
no
ตอนนี้ไม่มีเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้จบอ่านให้จบไปเลยอยากให้ทัวร์โต๊ะทำงานอีกจังเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนต้องมีของเพิ่มบนโต๊ะเพิ่มแน่ๆห้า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 
ไม่มีของแล้วนะฮะ
ครับมีอยู่โต๊ะเดียวตอนนี้ยกให้โต๊ะ
เออ
ตัวพี่อาร์ต
พี่อาร์ตครับผมเพราะว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์ต่างๆครับเราจำเป็นต้องต้องปรับเปลี่ยนเป็นเราเรียกว่า hot seat นะครับนั่นก็คือไม่มีโต๊ะประจำอย่างผมเนี่ยมีโน้ตบุ๊กผมก็จะนั่งไปนั่งที่อื่นเพราะนั้นผมก็จะไม่มีแล้วนะครับส่วนคนที่ตัดต่อหรือจำเป็นต้องใช้ พี ซี จะได้นั่งประจำนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะเพื่อปรับเปลี่ยนตามโควิดนั่นเองนะครับก็ขอให้เข้าใจว่าเสียใจเหมือนกันนะครับไม่มีโชว์ของตอนแรกโหผมอยากจะบอกของผมคุณสองตัวใส่เคสแก้วรอเลย
ครับ
อด
ไม่ทัน
เคสแก้วด้วย
อดแล้ว
ใช่ไปอันถัดไปฮะ
ครับขอบคุณพี่พี่ โอ เอส มากที่สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งถูกแฟนทิ้งมา
โอ
โห
คือแบบดาวมากพอมารู้พี่ก็ทำให้ลืมความทุกข์ไปได้ก็หน้านี้ถึงจะเป็นเวลาสั้นๆก็ขอบคุณมาก
้ โอ
ก็ขอบคุณเช่นกั้น
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณเช่นกันครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้
ครับ ครับ
ครับ
ด้วยนะครับผมให้เข้มแข็งแล้วก็
ผม
move on ต่อไปแบบไม่ใช่ move on เป็นวงกลม
ครับ
เออคืองี้ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณปีโป้เกมเมอร์เนี่ย
อ่า
อ่า
อายุเท่าไหร่แต่ว่าการที่เลิกกับแฟนหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ที่สุดท้ายของชีวิตหรอกฮะคนเราก็มีโอกาสเลิกลากันได้
อืมอืม
ครับ
แต่ว่าไม่ได้จะบอกว่าใครๆก็หาใหม่ได้นะฮะแต่ว่าก็อยากจะให้มองไปด้านหน้านะครับผมว่าผ่านไปได้ไม่ยากหรอกแต่ต้องใช้กำลังใจหน่อย
ครับ
เราจะพยายามทำให้คุณ happy มากกว่านี้
อ่า ครับ
พอแล้ว
สัญญา
ก็อาจจะเป็นคำโบราณนิดนึงนะครับ แต่เอาเป็นว่าเวลาจะเยียวยาทุกอย่างเองนะครับก็ขอให้เข้มแข็งแล้วกันนะ
ครับ
ครับผม
ครับ โอเคครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
ไปฮะ คำถามถัดไปครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เล่าเรื่องจุดเริ่มต้นของมาริโอให้ฟังหน่อยครับ
โอ้
จริงๆในไลฟ์วันก่อนเราพูดไปแล้วเนาะใช่ไหมหรือว่าหรือ
ไอ้
ไม่ใช
ว่า
ที่ว่ามาริ่โอไม่ใส่หมวก
อ่ามาริโอเขาตั้งใจ
เออ
อ่า
ตอนแรกจะไม่มีหมวกแต่จำเป็นจะต้องมีหมวกเพราะว่าตอนนั้นเกมเนี่ยมันสร้างพิกเซลได้แค่นั้น
ครับ ครับ
อ่า แต่จุดเริ่มต้นของมาริโอเลยนี่เซียนพอรู้ไหม
ผมรู้แค่ว่าเขากำลังจะสร้างเกมแอคชั่นขึ้นมาเกมหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือมาริโอนั่นแหละจริงๆแล้วมาริโอถูกออกแบบมาอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่าง ตอนนั้นพิกเซลเอยความจุเอยนู่นนั่นนี่ เลยทำให้มาริโอเนี่ยถูกดัดแปลงมาจนเป็นทรงณปัจจุบันที่ทุกคนเห็น ต้องมาเป็นช่างประปาใส่หมวก เออมีหนวด
คือเขาไม่ได้วางแผนว่าจะเป็นช่างประปามีหนวดอะไรเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าด้วยด้วยบุคลิกและด้วยตอนนั้นเลยทำให้ส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้
ไม่ได้ตั้งใจเลย
อ่ะ เอาไว้ก็ประมาณว่าขอไปทำการบ้านแล้วเอามาเล่าเพิ่มใหม่ในครั้งต่อๆไปแล้วกันนะครับ แต่ประมาณนี้ไว้ก่อน
เออเออนะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เออน่าสนใจ น่าสนใจ
ต่อไปฮะ
อาโออีฟุตบะบอกว่า
<laughs>
โอ้โห
เคโอ เอฟ ต้องมาแล้วเพราะภาคสิบห้าใกล้ออกคนจะได้รู้เนื้อเรื่องก่อน
อันนี้ให้เดาน่าจะคลิป Street Fighter
อ่
อ่า
สักคลิปหนึ่งสักคลิปหนึ่งต้องบอกว่าอยากทำครับ
า
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะรวบรวมมาให้จริงๆมีการพูดคุยกับระดับเทพทั้งสองท่านแล้ว เพราะผมเนี่ยไม่ใช่เลย
เฮ้ย อย่าอย่า อย่าเรียกว่าระดับเทพเอางี้
ผมเนี่ยแบบ จริงผมไม่สามารถสู้ท่านได้
ข้อมูลถ้าเป็น King of Fighter ในออฟฟิศเนี่ย
อ่า
ผมยกให้ซิตี้ ซิตี้ ซิตี้จะเป็นคนที่ศึกษาเนื้อเรื่องแล้วก็ข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงเวลา trailer ใหม่ออกช่วงนี้ King of สิบห้า มาละโพสต์แปะป้าบใน
อ่า
message ผม พี่มาแล้วพี่ พี่มาแล้วพี่อย่างงี้มันเป็นคนไฮ
ถ้าวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะไมชิรานุยเพิ่งประกาศออกมา
ใช
ใช่ ทร่งดีมากเมนผม
ครับ
ครับ
แน่นอน
อ่า
อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวจะสรุปเนื้อเรื่องมาให้ฮะ
ขอเกลาแป๊บหนึ่ง
ขอรอจังหวะที่เหมาะครับ
ใช่
ใช่ครับ
มาฮะอันดับไปครับผม
ขออนุญาตตินิดนึงครับไม่รู้ว่าเป็น
นิดนึง
character <laughs> พี่โมหัวร้อนง่ายเปล่า <laughs> ช่วงหลังรู้สึกว่าค่อนข้างมากเกินไปนิดนึงทั้งสีหน้าท่าทางอาจทำให้คนเข้าใจผิดได้เป็นกำลังใจให้
อ่ะมึงคนเดียวเลย
ไม่รู้ก็เป็นงั้นแหละ
ก็คือเป็นสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วถูกปะ
เออว่าไม่
ทรงนี้อยู่แล้ว
ไม่แต่ว่าวิธีการพูดอ่ะมันเป็นวิธีการพูดแบบของชาโมอยู่แล้ว
ก็ไม่
อืม
ครับ
ไม่ได้เติมเสริมเติมแต่งอะไรแต่ว่าในไลฟ์เนี่ยก็อาจจะมีเติมไปบ้างให้มันดูโอเวอร์ไปหน่อย
โอ้อยู่แล้ว
อ่
เออ
อืม
า
นะฮะเพราะทำให้มันดูสนุกอ่ะก็คาดหวังว่าคนจะสนุกแต่ว่าถ้าสมมติว่าซีเรียสกันเนี่ยเดี๋ยวคงต้องต้องมาคิดกันอีกทีนึง
ครับ
อ่ะลดระดับลงมานิดนึงอะไรอย่างงี้
ว่า เออ
เออ
นิดเดียว
ไม่เพราะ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 ปกติก็ไม่ได้อะไร
โอเค โอเคครับ
ต่อไปฮะมุกโดนโดนคนเดียวอะแย่แต่ถ้ารวมพลังกับคนอื่นแล้ววันนี้ผมคิดว่ามัน work นะมันได้เว้ยพี่โดนพี่โดนได้สู้เขา
คลิปไหนวะเนี่ย
เทปนั้น พี่โดนมาแทนวันที่ต่างๆเข้าจำได้
อ่า
อ๋อแปลว่าถ้ามุกดนๆเล่นคนเดียวแย่แต่ถ้ามีมุกตังๆมาเป็นมุกตังๆดนๆ
อ๋อ
จะ very good ใช่ไหม
พอได้ ว่ะเออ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 โอเค
มันจะกลายเป็นดาบสองคมเปล่าวะ
ยังไงวะ
ไม่รู้ว่ะ
แบบถ้าแบบเราเหิมเกริมตาม
เราเพิ่ม
ไม่
ตามคอมเมนต์เนี่ย
ปรับ
แต่ก็พยายามจะทำให้มันไอ้คืองี้คืองี้คือผมก็เล่นซีซัวอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
เออมันเล่นมา
อ่าคุณผู้ชมอาจจะพลาดไลฟ์สดล่าสุดย้อนกลับไปดูวันพฤหัสครับ
เออ
ครับ
ที่ผ่านมาหัตถ์หรรษาเขาค้นพบแล้วเส้นทางชีวิตของเขากับความเป็นตลกขั้นสูงสุด
อ่า ตลกเปลืองตัว
ทุเรศ
ตลกที่แบบเรียก
ตลก
ตลก
ว่า
ตัว
สังขาร
เรียกว่า
ตลกสังขาร
เออตลก
เรียกว่าไป
ตลก
สังขารน่ะ
ดูไปดูได้เลยนะครับช่วงท้ายพีคแน่นอนไม่ขำมากระทืบกันมากระทืบกัน
สังขาร อ่า
เฮ้ย
นะครับผมโอเคนะครับผม
กระทืบเซียนนะ
ต่อไปฮะอันสุดท้ายเนาะ
คุณโดนทำตำแหน่งในวงอะไรในวงการไอดอล
อ่า
ก็วงสยามดรีม
ทำทำวงเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดหรือเปล่าคือจริงๆแล้วอาชีพหลักผมคือทำที่นี่นะฮะทุกคน
คุณอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะฮะแต่ว่าอันนั้นน่ะก็คือจริงๆแล้วคือคุยกับเพื่อนน่ะแค่อยากจะทำสนุกสนุกเฉย
<laughs>
โอ้มึงสนุกหลายวงมากเลยตอนเนี้ย
ๆเพราะว่าชอบอ่ะมันไม่ได้เงินนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าผมได้เงินเนี่ยผมคงออกจากที่นี่ไปแล้ว
อ่า
เพราะว่ามันควรจะทำจริงจังกว่านี้แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็มีเปิดบริษัทไว้นั่นแหละนะเพราะว่ามันมีเงินที่มันมีหมุนเวียน
โอ้โห อ่า
หมุนหมุนไม่วนหมุนเวียน
เข้ามา ดังนั้นเนี่ยมันต้องจ่ายภาษี
อืม
ครับ
การที่เอาชื่อบุคคลไปรับเงินเนี่ยมันจะหัวโตนะฮะเรื่องภาษีนะฮะ
อืม
ครับ
เราก็ต้องมีบริษัทเอาไว้เพื่อเอาไว้จ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ อ่า
แต่ว่าผมเนี่ยผมทำตำแหน่งโปรดิวเซอร์
อ่า อืม
ผู้จัดการ
อืม
ครับ
ดูภาพรวม overall ทั้งหมดเลยครับเป็นคนแต่งตั้งด้วยนะครับผมเป็นคน
อ่า
แต่ง
ดูแลซ้อมดูซ้อมดูเรื่องเพลง
อ่า
มึงเป็ดเหมือนกันนะ
เรื่องชุดผม
หน้าที่มันเยอะ
ผมเคยพูดไปแล้วว่าวงไอดอลน่ะผมทำหลังหกโมงเย็น
อ่า
อ่า
ผมมาเลิกงานหกโมงเย็นนะหลังหกโมงเย็นผมจะทำเกี่ยวกับวงแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นหนักเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่า
โอเค
อืม
แล้วตอนตอนนี้สรุปคือมันมันอยู่ได้ยาว
นั่นน่ะสินะ
อ้าว
<laughs> แล้วก็มีวงอื่นๆโผล่มาอีกได้ยังไงก็
อ่า
เออ
ยังไม่รู้เลยทุกวันนี้ยัง
เออ
เพราะตอนนี้กี่
งงอยู่เลยเนี่ย
เออ
วงอะนะ
ตอนนี้
สยามดรีมหนึ่ง
ตอนนี้มีสี่วง
สยามดรีมหนึ่ง
สยามดรีมซูโมโมะ
ซูโมโมะ
ยูโฟนี่แล้วก็มีไคบูสึอีกวงหนึ่ง
ยูโฟนี่ อุ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
อ่าเป็นวงใหม่อันใหม่
อันใหม่อันใหม่อันใหม่อัน
อ่
อันใหม่
ใหม่ อันใหม่
าอันใหม่อันใหม
อ๋อเพิ่ง่มา
เออ
ครับซึ่งทุกอันเนี่ยไม่ใช่เงินพวกผมนะเป็นเงินทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับเป็นคน
อ่
อ๋อแต่เราเราทำ
ลงเงินให้ทำ
าโอเค
localize ให้เขา
เออซึ่งเขาไม่ได้จ้างเราทำนะ
ก็เราทำเอง
เราทำให้เขาฟรีด้วย
อ
โอ
เพราะเราอยากทำเราอ
ืม
้โอเคนะ
ยากทำ
อืมอืมรัน
ครับก็
รันวงการนี่
วงการที่แท้ทรู
รัน
ว่า
อ่ะ
วงการนะครับนี่คนคนนี้
เออ
ฝากติดตามฝากติดตาม
อ่ะก็ประมาณนี้หมดแล้วนะครับก็
ครับ
หมดละ
โอเคอันนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษระหว่างหยุดยาวนะครับขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถทำเทปสต็อกได้มากไปกว่านี้แล้ว
ท้าไฟไม่ทันจริงๆ
ใช่ครับผมแล้วก็ท้าไฝว้ไปลุ้นเอาหยุดยาวหลังสงกรานต์
อ่า
ว่าจะออกมาเป็นทัวร์นาเมนต์หรือเปล่า
ไม่เอาแล้ว
เออ
ไอ้ไอ้ไลฟ์สด work from home ก็ไม่เอา
ไม่อยากเลย อ่ะ
เออเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับ
แล้ว
ครับ
ผมก็ใคร
เออ
ผม
ที่เปิดมาวันนี้แล้วไม่เจอท้าไฝว้ก็ขออภัยด้วยแล้วก็ถ้าสมมติชอบคลิป Q &A แบบนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อย
อ่า
อ่า
ครับ
เผื่อไว้
มีโอกาสละกันอืม
มีโอกาสจะกลับมาอีก
นะครับผมโอเคนะฮะยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าอย่ากาดอย่าตก
โอ้ตอนนี้ยกกาดนี้เลย
บอกทุกคนเลย เออ
เออ
นี่
บอก
ไม่กูยก
ครับ
เลย
ทุกๆคนแหละ
กูยกเป็นโลกกัปตันอเมริกาแล้วกัน
ครับแล้วก็
บอกทุกๆคนแหละ
ก็ดู Avenger Endgame ก็ใส่แมสกันด้วยนะฮะ
ครับผมโอเคนะ
ครับ
อันนั้นมันคลิปเก่า
ครับ เออโอเคนะครับ
อ๋อ
เออ
ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเราต่อด้วยนะครับ พวกเราแค่พักเฉยๆนะครับนะครับ
ครับ
ผมสำหรับวันนี้ทีมงานทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ